สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือ 2 อีกเช่นเคยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทยนะครับ 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมมีรถสไตล์ผู้บริหารรถดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับคันนี้เลย Camry นะครับ 2.5G เลยเป็นเครื่อง 2005 นะครับ ปี 2017 นะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 82,000 โลนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆสำหรับคันนี้นะครับ เข้ามาใหม่เป็นตัวสีขาวด้วยนะครับ ราคาเพียงแค่ 589,000 บาทนะครับฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่แค่ 10,000 บาทนะครับ คุ้มมากๆนะครับ รถสไตล์ผู้บริหารนะครับคันนี้ปี 17 เลขไมล์เพียงแค่ 82,000 โลนะครับ ป้ายแดงเป็นล้านนะครับนะที่เราขายเหลือแค่ 589,000 บาทนะครับ ดูไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับนี่โปรเจคเตอร์แบบ LED แล้วมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับนี่มีระบบแบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง 2 จุดนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ 8904 นะครับนี่ตัวรถเป็นสีขาวสภาพสวยนะ สภาพแรกเข้าจริงๆนะครับ ยังไม่ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะครับ แต่สวยจริงนะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูด้านล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้เนี่ยผมดูให้นะนี่ล้อแม็กเป็นแม็กสีบรอนซ์แบบนี้นะเดิมๆจากโรงงานเป็นแม็กขอบ 17 นะครับยางจะเป็นยางปีอะไรเดี๋ยวผมดูให้ยางปี 2022 เลยนะครับ ดอกยางเหลือๆแน่นอนนะครับ ดอกยางสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับนี่สวยงามนะครับเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้นะครับ ติดฟิล์มรอบคัน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว มือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมปุ่ม Smart Entry นะครับ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวพาดูด้านภายในกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่สภาพสวยนะ ยังไม่ทำการล้างซักเบาะใดๆเลยนะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อยู่แล้วนะตรงปีกเบาะตรงนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวทำการปรับสภาพให้ภายในให้ครบทุกจุดนะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับ มาพร้อมปุ่ม push start มาแล้วครบๆนะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ มี cruise control ให้ด้วยเดี๋ยวพาดูเลขไมล์กันนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 82,000 โลเท่านั้นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะ multifunction ใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ตามอัตโนมัติเลยนะครับ แอร์ได้เป็น dual zone แยกอิสระนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ หน้าจอนะครับมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังมีนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุดเส้นกะระยะมีครบนะครับนะนี่สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ตรงนี้ได้เลยตามปกตินะครับ สวยงามแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะตรงนี้ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ถึง 2 อันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของให้อีกนะครับนี่เก็บของด้านตรงนี้ได้นะมี power outlet USB AUX มีมาให้ครบเลยนะม่านหลังแบบไฟฟ้าแล้วนะครับตรงนี้นะม่านหลังแบบไฟฟ้าแล้วสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยออปชันมาครบแน่นอนนะครับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับคันนี้ ด้านตรงนี้เป็นลายไม้สวยงามแบบนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้เป็น soft touch นะตรงนี้พลาสติก ด้านตรงนี้จะเป็น soft touch นะครับนุ่มๆนะครับนะมีตรงนี้เป็นพลาสติกอย่างเดียวนะนาฬิกาก็จะอยู่ตรงนี้เลยมีนาฬิกามาให้ครบๆนะครับนะด้านนี้ที่เก็บของมีสำเนา book service ให้ครบเลยนะ สำเนาลงสำเนารถอุ้ย เป็นรถมือเดียวด้วยนะคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยนะครับนี่นะรถผู้บริหารนะครับ สวยงามนะครับนี่บงเบาะสภาพสวยเลยนะบนหลังคานะครับ คุมโทนสีเบจแบบนี้นะครับ สวยงามไม่มีช้ำเลยนะครับ รอยยงรอยยันไม่มีแน่นอนนะครับ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สภาพดีมากคันนี้นะพวงมาลัยนะครับ soft touch นุ่มๆแบบนี้หุ้มหนังนะครับนี่ นะจับกระทัดรัดสบายๆแน่นอนเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างตัวรถกันต่อนะเปิดฝากระโปรงจะเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ โครงสร้างตัวรถนะครับแผงประตูนะครับมี central lock ให้ครบๆเลยกระจกออโต้4บานเลยนะนี่ออโต้เลยนะกระจกออโต้4บานเลยถือว่าคุ้มมากๆนะมี memory set เบาะให้ด้วยนะครบครันจบในที่เดียวนะครับแผงประตูนะครับเดิมๆนะครับหัวน็อตสวยใสกิ๊บๆเดิมๆจากโรงงานเลยภายในสะอาดสะอ้านนะครับนะรถไม่มีช้ำเลยนะครับ แผงประตูตรงนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบรอยซีลตรงนี้ตะเข็บด้านข้างก็เดิมๆนะครับนะมาดูด้านหลังกันต่อนะ ขออนุญาตเปิด ด้านหลังก่อนนะครับทำไมล็อกนะครับขออนุญาตเปิดด้านหลังก่อนนะ นี่เปิดด้านท้ายมานะครับ ด้านหลังนะมีแอร์หลังให้ครบเลยนะเบาะก็สภาพดีนะ ไม่มีฉีกขาดใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการซักให้อยู่แล้วนะภายในนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ ไม่มีราคาบวกเพิ่มนะครับ ราคาแค่ 589,000 บาทนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ภายในสะอาดสะอ้านประตูเดิมหมดนะครับคันนี้สวยงามล้อแม็กด้านหลังนะครับรอยเบียดฟุตบาทนี่ไม่มีเลยนะครับดิสเบรกหน้าหลังมีมาให้ครบเลยเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ไฟด้านท้ายนะครับเป็นแบบ LED แล้วนะครับ 2.5 รุ่น G นะครับคันนี้ Camry เซ็นเซอร์ด้านท้ายถึง 4 จุดนะครับครบเลยนะก็มีไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ครบๆนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับกระจกเดิมๆจากโตโยต้าทุกบานนะครับไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะครับผมเปิดท้ายดูนะครับเปิดท้ายออกมาตรงนี้นะครับที่เก็บของกว้างขวางนะครับนี่เหมือนรุ่นโฉม New เลยนะครับสามารถเปิดตรงนี้ได้นะเอื้อมหยิบของมาได้สบายๆเลยนะครับโฉม New ก็มีแล้วนะโฉมนี้ก็เป็นโฉม minor change นะก่อนจะเป็นโฉม New นะภายในด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านนี้นะครับ นี่ด้านท้ายตรงนี้นะครับมีแม็กยางอะไหล่ให้ครบนะครับตรงนี้เปิดออกมาจะมีเครื่องมือแม่แรงให้ครบๆเลยนะครับตะเข็บด้านบนนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสภาพสวยนะครับนี่ไม่มีช้ำเลยนะตะเข็บด้านข้างตรงนี้นะครับไม่มีการเคาะพ่นทำสีใดๆนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับให้ดูตะเข็บด้านข้างได้นะครับนี่เหมือนพี่มาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับบอกเลยดอกเบี้ยถูกนะครับเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วนะครับบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครอยากกังวลเรื่องดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยรถมือสองนะครับบอกเลยว่าที่ผมถูกที่สุดแล้วนะครับ 2.39 นะครับ มาฝั่งนี้นะครับลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับนี่ลายมงลายไม้นะครับแผงประตูนะครับไม่มีช้ำเลยนะครับตรงประตูเดิมๆจากโรงงานนะครับนะโลโก้มก.มีมาชัดเจนนะครับแผ่นเพจเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมๆจากโรงงานนะครับหัวน็อตสวยใสไม่มีขยับเลยนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับภายในถือว่าสะอาดสะอ้านใช้ได้เลยนะครับไม่มีอะไรแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะห้องเครื่องสวยแค่ไหนนะครับ นี่มาครับมาดูกันนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ด้วยนะครับเครื่องยนต์สภาพแรกเข้าจริงๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะเครื่องยนต์สภาพแรกเข้ายังไม่ทำการล้างปรับสภาพใดๆเลยเดี๋ยวทำการปรับสภาพให้อยู่แล้วนะครับแต่ราคาเท่าเดิมนะครับไม่มีคิดบวกเพิ่มแน่นอนนะครับสภาพสวยนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมๆหมดนะครับดูได้หมดนะครับเดิมๆระบบไฮดรอลิกมีมาครบเลยนะแผ่นกันความร้อนด้านบนสภาพสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะล้างขัดเคลือบสีให้หมดเลยนะครับทำสปาปรับรถให้หมดนะครับนะหัวน็อตสวยใสบิ๊กกิ๊บกิ๊บแบบนี้นะครับผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับสามารถซ่อมศูนย์ได้เลยถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับราคานี้นะครับนะด้านบนฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมดีๆนะครับนี่ตาโลโก้ปั๊มเดิมจากโรงงานยังมีอยู่นะครับโตโยต้านะครับสภาพสวยนะครับน้องๆป้ายแดงแน่นอนสำหรับคันนี้ราคาแค่ 589,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน10,000เดียวนะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาเซ็นเอกสารที่บริษัทเรานะครับผมมีบริการพี่ๆไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับหรือพี่ๆท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกรับรถนะครับผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับรถที่บริษัทเรานะครับมีเลือกมากกว่า400คันเลยนะครับใครอยากจับอยากจองคันไหนนะครับติดต่อผมมาได้นะครับ ID Line ด้านล่างนี้เลยหรือว่าเป็นเบอร์โทรได้เลยนะครับดอกเบี้ยถูกนะครับเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มเลยสำหรับคันนี้ถ้าพี่ท่านไหนนะครับสนใจคันนี้รีบจัดรีบจองกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้หน่อยสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ